เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวถึงสองครั้งภายในวันเดียวที่ไต้หวัน ทำให้ชาวประมงไต้หวันสามารถจับปลา Oarfish ได้ ซึ่งก็คือปลาที่คนไทยคุ้นหูกันในชื่อปลาพญานาค มีความยาวกว่า ห้า เมตรและน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมถูกจับได้บริเวณชายฝั่งตงอ่าวในเทศมณฑลอีหลานของไต้หวัน ปลาพญานาคตัวนี้ได้ถูกขายให้เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ไต้หวันหรือราวๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เฉิน เจ้าของร้านอาหารบอกว่าเนื้อปลา หนึ่ง กิโลกรัมสามารถขายได้ในราคา สี่ร้อย เหรียญไต้หวัน เนื้อปลาพญานาคนึ่งจะให้รสชาติที่นุ่มนวล แถมยังให้สัมผัสที่เนียนนุ่มมากกว่าเต้าหู้ซะอีก โดยปกติแล้วพวกมันจะมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เซนติเมตร ซึ่งความยาว ห้า เมตร ถือว่าเป็นขนาดที่พบได้ยากมาก ปลาออฟิช ปลาออหรือปลาริบบิ้นถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่หายาก เป็นปลามีก้างที่ตัวยาวที่สุด ซึ่งสามารถเติบโตได้ยาวถึง สิบ เมตร อาศัยอยู่ใต้ทะเลในระดับลึกกว่า ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรลงไป และอาจพบได้ที่ความลึกถึง หนึ่งพัน เมตร จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีความแรง สี่จุดแปด และ สี่จุดเก้า แมกนิจูด ห่างจากชายฝั่ง สิบสี่ กิโลเมตร จึงทำให้มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ปลาออฟิชถูกเรียกว่าปลาแผ่นดินไหวในไต้หวันตามตำนานท้องถิ่นมันมักจะโผล่มาก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหว เป็นสัญญาณเตือนภัยพิบัติ เนื่องจากพวกมันอาจจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนใต้น้ำ จากแผ่นดินไหวไปจนถึงการเกิดสึนามิ